มีมัมมี่มันก็ต้องมีอะไรทุกคน หมวกหนามไงล่ะ นี่ โคตรเท่อะครับ ปะมีนักมวยครับ ไม่ใช่นักเลงแต่ใส่กางเกงนักมวยแค่นั้นแหละ ไม่ใช่นักเลงแต่ใส่กางเกงนักมวยแค่นั้นแหละ กับเกมนี้ไปประมาณ 40,000 50,000 ครับ สวัสดีครับผม RQ นายน้อยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูคลังไอเทมของผมกัน ไปดูกันเลย สวัสดีครับผม RQ นายน้อยนะครับ ชื่อเล่นชื่อน้อย วันนี้ผมจะมาเปิดคลังไอเดียของผมให้เพื่อนๆได้ดูกัน ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไป นี่นะครับทุกคนสมบัติล้ำค่าของผม นี่ชุดที่ผมชอบ มีมัมมี่มันก็ต้องมีอะไรทุกคน หมวกหนามไงล่ะ นี่ โคตรเท่อะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูชุดกันต่อดีกว่า ว่ามีชุดไหนบ้างที่ผมชอบเอ้ยอันนี้ผมก็สุ่มได้มาประมาณ 10 หรือ 30 UC นี่แหละจำไม่ได้ชุดก็อดซิลล่า ตอนที่เขามาเปิด แล้วก็ชุดนี้ถ้าเกิดทุกคนดู stream ผมก็จะเห็นนะครับว่าผมก็ชอบเหมือนกันชุดนี้ ใส่บ่อยอยู่สีขาว แล้วก็ชุดนี้ด้วย น่ารัก ชุดว่ายน้ำ แล้วก็มีอีกไหม
A few moments later.
นี่สีเขียวกล่องใหม่เลยครับ เพิ่งเปิดได้ผมเปิดได้มา2อัน เติมไปประมาณ เท่าไหร่นะ 2,000 น่าจะ 2,000 มั้งครับ ยังไม่ได้ชุดนี้น่ารักเหมือนกันนะ แค่นี้แหละชุดที่ผมมีที่ชอบนะ ไปดูหมวกกันต่อ นี่ครับมีหมวกหนาม แล้วก็หมวกปีก ที่ผมใช้เอ้ยใช่ที่ผมใช้ก็มีนี่ด้วย
It was at this moment he knew. He fucked up.
มีประมาณนี้เลยที่ชอบ กระเป๋านี่เลย อันนี้ คือผมสุ่มได้ในกล่องคลาสสิกนะ กล่องฟรี ผมเปิดไป10กล่อง ผมได้มากระเป๋าเนี้ยผมชอบมาก น่ารักดี ดูสิ แล้วก็มีอันนี้เหมือนกัน กล่องคลาสสิก เปิดได้ กระเป๋ากีตาร์ก็เท่ดีนะ อันนี้ แล้วก็มีอันนี้ด้วย กล่องคลาสสิกที่เปิดได้มา ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ที่ชอบที่สุดก็ นี่กระต่าย น่ารัก มีนักมวยครับ ไม่ใช่นักเลงแต่ใส่กางเกงนักมวยแค่นั้นแหละ ไม่ใช่นักเลงแต่ใส่กางเกงนักมวยแค่นั้นแหละ ไปลุยลุย เซตเนี่ย นี่นะครับทุกคนส่วนของปืนอัพที่ผมมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน นี่ มีแล้ว มี M7 Level 4 นะครับ อันนี้ผมเติมไปประมาณ 3,000 ได้เวล 4 เพราะผมมีท้ายเหลืออยู่ 4 อัน AK เวล 2 M6 เวล 4 M4 ไดโนเสาร์เวล 4 The Full 1 ก็มีอะไรบ้าง นี่ UMP ด้วย100 นัดด้วย มีประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวไปดูพวกรถกันต่อดีกว่า มีรถอะไรบ้าง จิ๊บ มีอันเนี้ยจิ๊บหัวเปิดของ RP Big Up ไม่มี <laughs> ดาเซียก็เป็น skin อันนี้ ที่ผมชอบ ซากุระสีชมพูที่เห็นนั้นนะ นี่เลย อันนึงที่ผมอยากจะบอกทุกคนว่าเจ็บๆเลยอันเนี้ย แม็กลาเรน แม่งโคตรแพงคันเนี้ย เติมไป 7,500 ครับ
Nice.
ได้แค่สีดำมาอันเนี้ย หนักอยู่นะคันเนี้ย ถือว่าจัดว่าเด็ดอะ มีประมาณนี้เลยครับรถ ว่าค่าก็ไม่ค่อยมีอะไรมากล่ม มีของอันนี้ PUBG อะไรอะ Star Challenge เนตนี่ประมาณนี้เลยครับ นี่นะครับทุกคนเซตที่ผมอยากได้มากๆแต่ผมไม่มี คือผม save ไว้แล้วนี่คือเซตนี้เลยครับ ถ้าทุกคนเคยเห็นตอนผมสติ๊กเกอร์คือผมก็ใส่อยู่นะ แต่เป็น ID คนอื่นเขา <laughs> ชอบมากๆเลยชุดนี้นี่ อยากได้มาก เดี๋ยวรอถ้าเกิดเขากลับมาขายก็อาจจะซื้อเลยชุดนี้โดนใจ M4 ด้วย ประมาณนี้เลยครับ ที่อยากได้ สำหรับผมนะครับผมต้องเลือกชุดอยู่แล้วเพราะผมอ่ะเป็นคนขี้เบื่อชอบแต่งตัวสลับไปสลับมาในแต่ละเกมอ่ะ ผมอ่ะเปลี่ยนชุดไม่ซ้ำกันเลยเพราะผมคิดว่าชุดนั้นอ่ะทำให้ผมได้เล่นกับมีบางชุดอ่ะ ทำให้ผม ใส่ทีไรก็แตกตลอด <laughs> ประมาณนี้เลย นี่นะครับที่ผมคิดว่า ID ผมที่มันแรที่สุด มีมัมมี่ หมวกหนามแล้วก็รถแม็กลาเรนนะครับ นี่เลย ที่คิดว่า แรที่สุดแล้ว ID ใน ID ผมอะ <laughs> ประมาณนี้เลยครับจากที่ผมเล่นเกมนี้มาผมเปลี่ยนมาหลาย ID อยู่นะ แต่ผมคิดว่าผมหมดกับเกมนี้ไปประมาณ 40,000 50,000 ครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะสำหรับ อายุแค่นี้ สุดท้ายนี้ผมต้องขอบคุณแฟนๆที่คอย support ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook Page RQ นายน้อย แล้วก็ IG RQ_ นายน้อยด้วยนะครับ ฝากไปกดติดตามและ Follow กันด้วยนะ ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ